ขอบคุณอากาไซสะบายดีท่านผู้ชมผู้พ่อข้าพเจ้าขโมยอากาไซคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเบื้องส่วนพักแถาคนเนาะท่านผู้ชมเออทีแล้วลงพักกาดหน้าน่ะเนาะเบี้ยบมุมี้แล้วท่านผู้ชมนี่โบเห็นแหละโบเห็นเบี้ยจ้กเบี้ยเบืองวัดเราไปปลูกอยู่ใส่มันงามแบบลือว่ายังเนาะท่านผู้ชมไปเบื้องน้ำกัน เบิ้องบาปมื่อนิจสีขึ้นเท่าคนบ่กับคนสี่อยู่บนน่ทาทำสมนี่นานของเราที่เราเอาออกจ้ะเกี่ยงตับ๊บหูงามหัวสิไข่นี่พัวศิข่ยยังบอกงามแถวงามว่าโอ้เถอเบิ้งกาเป็นอาสวดจูนพูนทำสมากาวักนำงาม ดำหน้าแล้วจากสวนไปหาหน้าอลไรท่านผู้ชมตกลงมันหนามันลายหนามันทังกันเลยปะได้อันหน้าอเอ้นฟังรักนี่มันกลายเป็นขดๆเนาะมานี่เลยลักเด่นนผู้ชมค้อ,องเงินท่าวัน ยังลืมสื่อ้วว่าชิว่าผนลืมเบิรงคอมเปน่ะบักงงามนั่แขงงามว่าจะ่ตถคนเลยทำสมเพราะฉะนผู้ได้นังขอกหมอกอยู่นะ เห็ดสวนลงกพักบัวตอนนี้ประกาศหน้านะแต่จะซ้ำนานหนึ่งวะ่ะถ้าปุูนดำหน้าท่านผู้ชมพุณนะสองคนคนหนึ่งเป็นผู้ไทยขาดหน้าสองคนดำเหมือนกากงามแทยงามว่าทชมพคุนอะสดชุนพูอยู่ บัวเม่นไพ่นะท่านผู้ชมเพราะว่าบุลือเขาจะกากงานถ่างานบ่าด้วดำได้ชองหายเลยอันนี้เป็นลูกบัวผักบัวฮักก็ออกมันย่อมมัแย้มท่านผู้ชมแต่ว่างามอันนี้ตีท่านผู้ชมงามถ่างามบ่าเราเห็นขี่หลายได้นี่นะหอมเปีนะบักงามงามนี่ใส่ฝุ่นอยู่ แต่ปรทธานได้กกิผู้เห็นต่อคนสำกันเลยโบได้ข่ามุนทำผู้สม้มเหมือนความมันงามเด้อเฮ้ยนะหอมเปรเออผักสีใบเหลื่อยไทยภาษาไทยว่ะ <c oughs> ภาษาลาวเ่าว่าหอมเปรทำผู้สม้มกระถอนีเลยสำหรับภายในอาทิตย์นีเน้องทำผู้สม้ม โบมีพักที่จะสามารถเอาออกได้เนาะขาเห็นแต่แต่ต้นพักการหน้าซองซ้านาน,น่นานะเนาะอิทกตอนก้อนทีเลาบวบหวานเบียนะนนเนาะท่านผู้ชมแล้อย่างเกีย่ยวกับเปตัวนี้นี่อีกจักทิดซองติดกับเป็นเอาออกแล้วที่ท่านผู้ชมเลยเปย์ในส่วนนี้ราคาแพงได้ติดตามส่วนแถวคนท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบิงเนาะส่วนนี้กับโบมีพักยัง ก็มีแต่ห้อมปีทางด้านล่งางเข้ชาเนาะเนาะแล้วก็ห้อมปีอยู่ทางด้านนี้เออแล้ทางด้านหน้าก็ลงกันอาก,การหนาอัก,กาศหนาซ้ำนานแล้วก็มีพักกันบัวเน,นาะท่านผู้ชมล็อกกลุ่มหันเห็ดหน้าเลยเรียบร้อยเนาะเปลี่ยนจากปลูกพักไปเป็นเห็ดหน้าให้และทาำผู้ชมอาดนี้ เนาะอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจุดจบช่วยเป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเห็ุคลิปต่อการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าเป็น,นตัวกั้สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหนะ้าบ๊ายบาย